คำที่หนึ่งปูนา คำที่สองถาด คำที่สามรดน้ำ คำที่สี่ผลไม้ คำที่ห้าจมูก คำที่หกต้นไม้ คำที่เจ็ดร้องไห้ คำที่แปดทะเล คำที่เก้าทีวี คำที่สิบชะนี